ผมครับผมก่อนดูคลิปนะครับ ฝากกด กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ จะมาแชร์ประสบการณ์ในการใช้ถังแก๊สยังไงให้หมดช้าลง ไม่ใช่ช้าลงหรอกคือหมดตามปกติที่เราใช้ แต่ว่าอันนี้คือมันหมดไวไปนะครับ คือสังเกตง่ายๆคือหนึ่งรอยรั่วจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันไม่ใช่รอยรั่วหรอก มันเป็นสึกหรอดีกว่า คือการใช้เวลาการใช้การใช้งานนานๆดีกว่า อย่างเตาแก๊สเนี่ยเราจะเปลี่ยนบ่อยๆเงี้ย จะทำให้มันสึกเนาะ ทำให้แก๊สมันหมดไป ปกติสามเดือนหมดที ไปไปมาสองเดือนครึ่งเงี้ย หรือว่ากลายเป็นสองเดือนหรือสองเดือนครึ่งเนี่ยจะหมดไวกว่าปกตินะครับ อันนี้นะครับ จะหมดไวกว่าปกติเลย นี่นะครับ จะทำแน่นขนาดไหนนะครับ อ่า ก็จะมีรอย ไม่ไม่ใช่รอย เขาเรียกว่าแก๊ส แก๊สรั่วนะครับ แก๊สรั่วออกตรงนี้เลยนะครับ แก๊สรั่วออกตรงนี้นะครับ จะมีกลิ่นเหม็นออกเลยนะครับ ถ้าเกิดใคร ถ้าเกิดใครที่ไม่แน่ใจลองไปเปิดดูที่บ้านได้นะครับ เพราะว่าเตาแก๊สมีทุกบ้านอยู่แล้ว เตาแก๊สมันมีทุกบ้านอยู่นั่นนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ พวกรอยเนี่ย คือเราใช้นานๆไปเนี่ย อาจจะมีการสึกหรอของลูกยาง แต่เราก็ เราก็ไม่ ไม่แน่นะครับ หรือว่าเราก็ไม่ได้อ้าง ว่าเป็นของใครมาหรือเปล่าใช่ไหม แต่ว่าอันนี้คือเรื่องจริงที่เราใช้นะครับ เวลาเราปิดเนี่ย ปิดให้แน่นเลยเนี่ย จะมีกลิ่นรั่วกลิ่นแก๊สออก เฉพาะถังเก่านะครับ กับของเก่านะครับ ไม่ใช่ว่าของใหม่นะครับผม ของใหม่จะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เหมือนพวกรถ รถอะไรเงี้ย มันใช้ไปมันก็ไม่มีปัญหาละ เก่าๆไป มันก็ต้องมีสึกหรออะไรกันบ้าง แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าสองตัวนี้ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ตัวเนี้ย อ่า ผมยังไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนไปแล้วจะหายไหม แต่ถ้าเกิดว่าคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำดูนะครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วหาย เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกที แต่ว่าที่แน่ๆคือขานให้สุดมือให้แน่นแบบไหน มันก็ มันก็ยัง เขาเรียกว่าไง มันก็ยังออกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าปกติใหม่ๆคุณไม่ต้องขานแน่นมาก ขานตามปกติแค่นั้นนะให้ตึงมือพอ ช่วงหลังๆเราก็จะใช้หรือว่าจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าเราขันตึงมือกันหรือเปล่าแต่อย่างว่าเนาะ คนเรามันก็ต้องอยากให้มันแน่นแหละเพราะว่า สิ่งมัน แก๊สมันก็เป็นสิ่งอันตรายถ้าเกิดว่า มีลูกหรือมีคนอยู่ในบ้านใช้มันก็อันตราย โอเคนะครับ หลักๆที่ผมคิดนะเพราะว่าจะเป็นตรงนี้เพราะว่าผมผมผมเจอมากับตัวเอง เห็นมากับตัวเอง ได้ยินมากับตัวเอง ก็เลย มาแบ่งปันความรู้นะครับหรือว่าใคร มีความรู้เพิ่มเติมคอมเมนต์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวจะกลับไปตอบแล้วก็ อืม อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจหาคลิป ใหม่ๆมาทำให้ดูด้วยนะครับสวัสดีครับ